การเก็บตัว 3 วัน 2 คืนในแคมป์แห่งนี้เหล่าว่าที่ไอดอลทั้ง 40 คน ต้องต่อสู้ด้วยความสามารถกันอย่างดุเดือด แต่จะมีเพียงหนึ่งเดียวในการเก็บตัวครั้งนี้ ที่สะสมดาวไปได้มากที่สุด และคว้า 10,000 diamond นี้ไปได้
สวัสดีครับ สวัสดีครับน้องๆฮะ เราจะเริ่มความคึกคักกันด้วยการประกาศผู้ที่มีดาวเยอะที่สุดก่อนนะครับ ของรางวัลที่น้องๆเนี่ยนะครับจะได้รับไปคือ 10,000 diamond ครับ มาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับสำหรับผู้ที่เก็บตัว Content Star Camp กับ Free Fire Idol Season 2 และสามารถสะสมดาวได้เยอะที่สุดได้แก่ น้องเม็ดพลอย86ดาวสุดยอดครับ โอ้โห เม็ดพลอยครับเชิญนิดนึงเชิญนิดนึงเจ้า diamond ไปทำอะไรบ้าง
ส่วนมากหนูจะใช้เฉพาะชุดที่หนูอยากได้จริงๆแล้วเอาไปทำคอนเทนต์
ขอบคุณมากครับปรบมือให้กับน้องเม็ดพลอยหน่อยเร็วสุดยอด โอ้โห 10,000 diamond อ่ะช่วงต่อไปตอนนี้จากใจเลยนะ ไม่อยากแบบประกาศเลยอะเริ่มสนิทแล้วไม่อยากจากกันนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผลมันอยู่ในมือแล้วอะ
พอเราเริ่มสนิทกับเพื่อนๆหลายๆคนมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะมินรู้สึกได้เลยว่า เราอะไม่อยากทิ้งเพื่อนร่วมทางของเราไปเลยสักคนอะ
ไม่ว่าเราจะผ่านอะไรมาด้วยกันเล่นกิจกรรมด้วยกันยังไงสุดท้ายนี่ก็คือการแข่งขัน
จากผู้เข้าแข่งขันทั้ง 40 คน มีเพียง 30 คนเท่านั้นที่จะได้ไปต่อ และใครจะเป็น 10 คนที่ไม่ได้ผ่านเข้าสู่รอบ final ในครั้งนี้ ต้องมาลุ้นกันครับ
ถ้าพี่จีประกาศชื่อนามสกุลใครให้ออกมายืนด้านหน้านะครับ น้องๆครับที่ไม่ได้ไปต่อครับ กับ Free Fire Idol Season 2 Content Star Camp ครับ คนที่ 1 ทินกรแต้มพิมายครับ และคนที่ 2 ครับ น้องบุญญารัตน์ภูศรีฤทธิ์ครับ น้องอุดรหอมพรมมาครับ คนที่ 4 ครับมูฮัมหมัดไซนูนมีนาครับ
มันยังช็อกเลยอ่ะเสียใจเล็กๆแทนน้องๆอ่ะที่แบบเหมือนจุดมุ่งหมายเขาแบบไม่ได้ไปต่ออะไรเงี้ย
ก่อนอื่นต้องขอโทษน้องๆด้วยไม่รู้ว่าเพราะว่าพี่เก่งไม่พอหรือเปล่า
คนที่ 5 จีรวัฒน์ยุภาพินครับพดลอุบลแสนครับ พัทริยา บุญอารีครับ
ที่ช็อกเพราะว่าน้องทั้งสองคนที่ตกรอบอะมีฝีมือมากนะ แต่ลืมไปว่าเขาเก็บคะแนนหลายภาคส่วน
คนที่ 8 ครับ อุทัยเอกมาศครับ
เสียใจกับน้องที่น้องไม่ได้ไปต่อแบบจริงๆ
ก็ไม่อยากให้มีใครคนใดคนหนึ่งต้องออกด้วยซ้ำครับถ้าเราเลือกได้นะครับ
ทันชนกเอี่ยมสะอาดครับ คนสุดท้ายที่จะต้องกลับบ้านก่อนนะครับ วิไลพรมงคลเจริญครับ และนี่คือน้องๆ10 คนนะครับที่ จะต้องสิ้นสุดการเป็น Free Fire Idol ซีซั่นที่ 2 ไปนะครับ
ทุกๆคนน่ารักมาก
ๆ ก็ซีซั่นหน้าไว้เจอกันใหม่ครับ
ขอบคุณนะคะ
เป็นแรงผลักดันให้เราสู้ต่อ
คือหนูพัฒนา ตั้งแต่วันแรกจนวันนี้ ต้องขอบคุณด้วยนะคะ
เดี๋ยวปีหน้า พี่มาใหม่แน่นอนค่ะ
เดี๋ยวเราจะขออนุญาตเชิญท่านผู้บริหารของ FreeFire มามอบ certificate ให้กับน้อง ๆ ทุกคนนะครับปรบมือให้กับคุณสุภสินทรัพย์พิสารกุลครับ
อย่าเสียใจมาถึงขั้นนี้แล้ว เก็บความผิดพลาดนี้แล้วก็จำมันไว้เป็นบทเรียนแล้วก็เดินต่อไปตั้งเป้าหมายตัวเองให้ชัดเจน
ผมว่าที่เนี่ยมันเป็นการเริ่มต้นของชีวิตและทุกสิ่งที่เราจะทำนะครับผมก็อยากให้เก็บเป็นประสบการณ์แล้วก็นำไปใช้
ต้องบอกว่า 40 คนนะครับไม่ใช่ว่าไม่เก่งนะครับคนสมัครก็มีแบบเป็นหมื่นๆนะครับน้องมาถึง 40 คนนี่น้องแบบสุดยอดมากๆแล้ว
ไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นน่ะมันจะมีสิ่งเล็กๆที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยนี่ไงมิตรภาพเฮ้ยนี่ไงเพื่อนเฮ้ยนี่ไงรอยยิ้มระหว่างทางไปถึงจุดนั้น
กลับบ้านไปเริ่มทำคอนเทนต์ เริ่มทำงานของเราต่อ 30 คนไปต่อแบกความหวังเพื่อนไป
ต้องขอแสดงความยินดีกับเหล่าว่าที่ไอดอลทั้ง 30 คน ที่ได้ผ่านเข้าสู่รอบ Free Fire Idol Showcase แต่การจะเป็นไอดอลของ Free Fire ในครั้งนี้ ไม่ง่ายอย่างแน่นอนครับ ใครจะได้เป็นผู้ชนะจาก Free Fire Idol Season 2 Content Star มาร่วมลุ้นและส่งกำลังใจให้พวกเขากันได้ พบกันวันที่ 19 ตุลาคมนี้ และเราจะได้รู้กันแล้วว่า ใครคือไอดอลของเกม Free Fire